ดู ยายเล็กใส่พริกตามอายุนะวันนี้ จริงๆค่ะคุณพงษ์ ยายเล็กใส่พริกตามอายุตัวเอง อ่อนอ่อนหวานหวาน อืม อืมอืมเห็นไหม ตำใส่ด้วยแล้วก็มาแก้มด้วยนะคะสำหรับข้าวปุ้นอืม เอามาแก้มน้ำข้าวปุ้นเส้นนิ่มนิ่มแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องนิ่มนิ่มนึบนึบค่ะเงี้ยวเงี้ยว อืม ยายเล็กยิ่งตากมะม่วงกวนไว้อยู่ <laughs> ไม่ได้ไปไหนค่ะช่วงนี้ยุ่ง ยุ่งอยู่กับมะม่วงกวน มะม่วงเยอะมากอยู่บ้านพี่สาวอะ อืม Welcome คุณชนนท์ Welcome Welcome Eating with me is แซ่บ It yummy It อร่อย It delicious แซ่บมาเลยค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะมาทานด้วยกันค่ะ อืม อร่อยมาก อืม แซ่บเด้อค่ะคุณยายบาดว่าคุณพงมา แซ่บคุณพง อืม มันแก่หรือมันอ่อนก็ไม่ทราบยายเล็กซื้อมา อ่อนอยู่ค่ะ อ่อนอยู่อ่อนอยู่ มันละ อืม อ่อนอยู่ค่ะได้ได้ได้ ได้อยู่ได้อยู่ อืม ส้มผักค่ะ ส้มผัก ส้มผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยนนะคะ นี่เข้ากันดีนักแล คุยขึ้นมาค่ะพี่น้องคุยขึ้นมา อืม อืม ดอกผักพายค่ะ อร่อย จะออกขมนิดๆนะคะ แต่พอกลืนลงไปหวานค่ะ จริงๆ The bitter not แซ่บแซ่บ <laughs> อืมแซ่บค่ะแซ่บแซ่บแซ่บอีหลีค่ะแซ่บเลิศค่ะ อืมอืมฝนทำท่าจะตกนะคะยายเล็กยิ่งตากมะม่วงกวนไว้อยู่ค่ะพี่น้องอืมดอกกระเจียว ดอกกระเจียวค่ะ หอมอร่อยผักขาผักสะอมเนาะค่ะเนาะชะอม Yummy yummy ค่ะ คุณนาเดีย อ๋อ นี่เหรอ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว This ดอกกระเจียว กระเจียว flower <laughs> กระเจียว flower and and อ่า pine flower <laughs> pine flower หืมอร่อย